สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ก็ ตลาดเริ่มน่าจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ โดยเรามาเริ่มจากหัวข้อข่าวแรกแล้วกันนะครับ ยูเครนนะครับ เขาก็พยายามที่อยากจะหาคนช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ย ยูเครนก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่า เขาไม่อยากทำสงครามกับทางรัสเซียหรือมอสโกนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของอ่าการตัดเรื่องของ อ่าทางการทูตละกันนะครับ หรือว่า อ่าในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เขาก็จะมีบอกไว้ว่าอ่ะโอเค no war นะครับ diplomatic tie may be cut นะครับ ก็คือตัดการอ่าความสัมพันธ์กันนะครับ ระหว่างอ่ารัสเซียกับยูเครนนะครับ แล้วก็ เขาจะยังไม่เอาทหารนะครับ ออกจากอ่าตัวชายแดนนะ เออ ก็อาจจะต้องแบบมีการรักษากองกำลังเผื่อเอาไว้ก่อนนะครับ เผื่อฉุกเฉิน เผื่อมีการลุกลามเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ ส่วนการอ่า การโจมตีหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้นะก็อาจจะแบบ ต้องต้องหยุดกันก่อนนะครับ ส่วนรัสเซียเนี่ยนะครับ ก็ อ่า เขาก็มีการลงนามนะ เพื่อแบ่งแยกตัว อ่า ตัวสองเมืองนะที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือมีการลงนามแบบ ให้ ออกมาเป็นประเทศเสรีนู่นนี่นั่นไปนะครับ อ่า ทีนี้ ก็อ่าโดยภาพรวมแล้วกันนะครับ ตอนนี้รัสเซียเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่าโอเคเขาออกมาป้องกันดอนเนสนะครับกับลูแกนนะครับที่ อ่าแยกออกมาจากตัวยูเครนนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีการเซ็นสัญญานู่นนี่นั่นไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ว่าประชาชนในนั้นเนี่ย อ่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าการแบ่งแยกดินแดนมันจะจบด้วยแบบไหนนะครับ อ่ะ ส่วนในส่วนของอ่า ตัวที่เป็นอ่า resident นะครับของคนที่อยู่ในรัสเซียเก่านะครับ กับอ่า ต้องบอกว่า อ่าคนที่ย้ายเข้ามาใหม่เนี่ยในกลุ่มตรงนี้ก็คือเป็นกลุ่มฝักใฝ่ที่เขาอยากจะมาอยู่ในฝั่งรัสเซียเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเกิด เหตุการณ์อย่างไรต่อไปนะครับ เพราะว่า ทางรัสเซียก็บอกว่าในสอง อ่าสองเมืองนี้มันเกิดการโจมตีกันมานะครับ หรือว่ามีการต่อสู้กันมาอย่างน้อยก็ประมาณสักแปดปีแล้วนะครับ ก็ ทางอ่า ทางยูเครนก็บอกเออก็จบจบไม่อยากให้มันมีปัญหาต่อคาราคาซังอะไรประมาณนี้ก็ยอมให้ เขาแยกตัวออกไปนะครับ ก็ทีนี้เรามาดูหัวข้อข่าวอื่นๆบ้างนะครับ ก็มีข่าวเกี่ยวกับทางฝั่งไทยนะครับ ที่แบบเขาจะเอาตัว Stock Exchange เนี่ยมา Connect กับคริปโตนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดังไปถึงเมืองนอกนะครับ ก็ ต้องมารอดูกันต่อไป แต่ก็งงว่า เอ๊ะทำไมพระแม่ อ่า เจ้าแม่กวนอิมถึงมาเกี่ยวอะไรตรงนี้นะครับ <laughs> แอบงงอยู่เหมือนกัน เออ นะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าในส่วนของตลาดคริปโตในไทยเนี่ยจะเดินทางไปในทางไหนได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เขาก็น่าจะมีเหมือนกับว่าเปิดให้เซ็ตเนี่ยน่าจะมีเปิดให้ทำการเทรดคริปโตได้มั้งเท่าที่เท่าที่แอบรู้มานะครับ ก็ อันนี้ก็มารอดูกันต่อไปว่า ทำออกมาแล้วจะโอเคไหมจะมาแย่งตลาด Bitkub หรือ Bittazza หรือเจ้าอื่นๆกันได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็ อันนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นข่าวที่หกชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับก็ ก็เกี่ยวกับ btc นะที่ลงมานะครับที่โซน สามสิบหกจุดสี่ นะครับ หลังจากที่ยูเครนเนี่ยนะครับ ก็ มีปัญหากันเนอะตรงนี้รูเบิลก็คือร่วงลงมานะครับ พอๆกับทางดอลลาร์พอๆกันนะตรงนี้ก็ต้อง ทำให้ราคาของทองคำหรืออะไรต่างๆมันก็มีการขึ้นลงขยับกันอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ ถ้าเงินอ่อนทองก็เริ่มแข็งนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะ ทีนี้ ในส่วนข่าวต่อมานะครับก็ทาง Exchange ของอ่าที่ญี่ปุ่นนะครับ เขาก็อ่าเหมือนอยากจะ เริ่มเข้ามามีบทบาทแล้วเหมือนกันนะครับยังไงตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ อาจจะแบบว่ามีใช้ชื่อเดียวกันด้วยอะไรประมาณนี้นะครับที่แบบ issue ขึ้นมาตอนตอนนี้เขาก็ ก็มองว่าทางญี่ปุ่นก็เริ่มที่จะเข้ามาแล้วนะครับก็เป็นสัญญาณที่ ที่น่าจับตามองนะครับอีกประเทศหนึ่งที่ยังช่วงนี้ไม่ค่อยมีข่าวเข้ามาทุบบิตคอยน์เนาะเออนะครับ อ่ะ ทีนี้ ในมุมมองนะครับของทางดัชนะครับก็คือทางแบงก์ของเยอรมันเนี่ยเขาก็มองว่า มีการ deep bullishness อยู่นะครับก็คือลงมาค่อนข้างลึกแล้วก็เกิดสัญญาณที่เป็น สัญญาณกลับตัวนะครับเออตรงนี้ก็ อาจจะเป็นไปได้นะว่า อ่า มันก็บอกว่ามันลงมาค่อนข้างลึกนะพอมันลงมาค่อนข้างลึกเนี่ยมันก็ทำให้มีสัญญาณกลับตัวค่อนข้างเยอะอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตลาดกันบ้างนะครับตลาดวันนี้อ่าถ้าดูจากเดย์เนี่ย มันก็แดงแหละเพราะว่าตั้งแต่เช้ามันลากลงมาเรื่อยๆนะครับเมื่อวานก็ขึ้นสวนหลอกไปกบ ไม่ผ่านแนวต้านเอาลากลงอ่ะเจรจานู่นนี่นั่นมีปัญหาอ่ะลากลงใหม่ทีนี้พอตกเย็นมานะครับช่วง บ่ายๆเย็นๆเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่า btc เริ่มไม่ลงต่อนะครับ เริ่มไม่ลงต่อก็เริ่มมีสัญญาณกลับตัวเด้งกลับขึ้นมาพอสมควรนะครับทีนี้ในส่วนของตัวตลาดคริปโตเนี่ยเรามาลองดูย้อนหลังกันแล้วกันนะครับเจ็ดวันย้อนหลังที่ผ่านมาลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบห้านะครับ ลงไปจนถึงประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ตอนนี้นะครับอ่ะยี่สิบกว่านะครับมีเนียมี หลายเหรียญนะที่ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ตัวที่ลงหนักๆเนี่ยก็มีตัวนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือแซนนะครับ ถือว่าลงแรงพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งดูแล้วเอ๊ะมันไม่น่าจะลงแรงได้ขนาดนั้นนะครับ อ่ะ Theta ก็ลงไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็กซ์ ที แซด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตัวที่แบบ เราดูแล้วเออมันน่าจะแข็งนะมันกลับกลายเป็นลงหนักไปซะอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นตัวไหนเนี่ยที่เรายังเห็นสัญญาณว่าเอ้ยยังลงไม่เยอะ อันนี้อาจจะยังแบบยังไม่จบหรือเปล่า แต่ถ้าตัวที่มันลงเยอะๆอาจจะน่าน่าจะถึงจุดเก็บของของมันแล้วก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะอย่าง เค เอส เอ็ม เนี่ยลงไป ยี่สิบห้า ก็ถือว่าลงหนักพอสมควรนะครับ ซึ่งไอ้ตัวใหญ่ๆไอ้ตัวที่มันเคยวิ่งแบบจี๊ดๆทั้งหลายแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหลงหนักทั้งนั้นเนี่ย Curve Down นะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อ่า โลสเนี่ยลากไปเลย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าลงแรงมากนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้คือใน top ร้อยนะ ก็ถือว่าพวกนี้คือโดน ขาลงอย่างหนักแล้วกัน เอ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น ซี เนี่ยก็ถือว่าอ่ะเพิ่งเปิดเข้ามาใหม่นะครับ ราคามันเลยไม่ได้แบบโดนทุบอย่างรุนแรงสักเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของตลาดคริปโต แต่ว่าวันนี้ก็ยังเขียวอยู่นะ เอ เอ็น ซี ก็ยังเขียวอยู่นะครับ เป็นตัวเดียวที่เขียวเลยก็ได้นะครับ ในตอนนี้ถ้าสังเกตอ่ะมี Maker เริ่มกลับมาแล้วนะครับ เหรียญดาวนะครับ ก็ที่เห็นตอนนี้ มีลูน่าอีกตัวหนึ่งนะที่มีแรงซื้อดันกลับขึ้นมา แล้วก็ตลาดบอกให้ buy นะตรงนี้นะครับ แปลว่าเริ่มที่จะกลับตัวขึ้นมาเออ ดังนั้นก็ เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับ ที่หลายๆเหรียญเริ่มเริ่มมีสัญญาณกลับตัวขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของดัชนีดอลลาร์บ้างนะครับ ดอลลาร์ในส่วนของ สิบห้า นาทีตอนนี้เนี่ย ลงมาที่แนวรับนะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาแล้วนะครับ เรามาลองดู สี่ ชั่วโมงบ้าง สี่ ชั่วโมงเนี่ย ยังเพิ่งเบรกสามเหลี่ยมขึ้นไป มีการ retest แนวรับนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวพออ่ารัสเซียนะครับทุบเสร็จ อเมริกา ทุบต่อหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าเนี่ยตรงนี้มันเปิดสัญญาณกลับตัวขึ้นมา อาจจะมีการอ่ะ sideway หรือขึ้นพุ่งขึ้นต่อก็ได้นะ เป็นการ retest สามเหลี่ยมแนวรับนะครับ มาดูจากกราฟ day ตรงนี้เนี่ย อ่า ก็ยังมองว่าดอลลาร์เนี่ยก็ยังวิ่ง sideway อยู่ในกรอบโซน เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด อยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่ถ้าตรงนี้เบรกได้ retest ไม่หลุดอาจจะพุ่งขึ้นไปก็ได้นะครับ ต่อมานะครับตัวทองคำนะครับ สถานการณ์ทองคำตอนนี้เนี่ย ยังค่อนข้างที่จะ bullish อยู่นะในกราฟ สี่ ชั่วโมงเนี่ยยังมองว่ายังเหมือนอยากขึ้นต่อ แต่ว่า เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เริ่มเกิดสัญญาณนะครับที่เป็น divergence เกิดขึ้นแล้วนะครับ ดังนั้นทองคำเนี่ยถ้าสถานการณ์ โลกเริ่มดีขึ้นไม่ยิงกันไม่อะไรกันก็ อาจจะจบนะครับ ทีนี้เป้าที่ผมเคยให้ไว้เนี่ยก็ถึงแล้วนะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งหก ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าทองคำวิ่งมาถึงเป้าแล้วนะครับ เคยเป็นแนวต้านเดิมมาก่อนที่โซนนี้นะครับ ถ้าหากสามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่บริเวณนี้นะครับ ต้านต่อไปคือ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับ แต่ก็ถ้ามองจากกราฟ day เนี่ยถ้าไม่ได้มีกระสุนปืนยิงลั่นกันก็คงไม่ได้พุ่งขึ้นต่อนะในความคิดผมนะ ทีนี้ถ้าดูจากกราฟ day นะครับ แท่งนี้เริ่มมีสัญญาณกลับตัวโผล่มาบ้างนะครับเริ่มมีสัญญาณกลับตัวโผล่มาบ้างแล้วดังนั้น อาจจะมีการลงมานะครับ retest แนวรับตรงนี้ก็ได้ที่หนึ่งแปดเจ็ดหกหรืออาจจะลงมาที่โซน อ่าหนึ่งแปดห้าสี่ต่อก็ได้ถ้า อ่าถ้าตรงนี้ลงแล้วไม่หลุดแนวรับก็มีโอกาสที่จะพักฐานและขึ้นต่อนะครับ ต่อมา Bitcoin Dominance นะครับ วันนี้ BTC Dominance เนี่ยก็มีสัญญาณที่เริ่มจะกลับขึ้นมานะครับเริ่มกลับขึ้นมา มีการใช้เวย่อลงเล็กน้อยเพื่อให้อ่าเอาคอยเข้ามาบ้างนะครับ อ่าในส่วนของหนึ่งชั่วโมงตอนนี้เราเห็นมี pattern กับตัวตรงนี้นะครับสำหรับ BTC Dominance ก็คือไม่อยากลงนั่นเองนะครับเกิด Divergence ในสี่ชั่วโมงนะครับ ใน Day อ่า ใน Day อาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะ เออสัญญาณ Day ไม่ได้ชัดแต่สี่ชั่วโมงค่อนข้างชัดนะว่าเกิด Divergence ตรงนี้นะครับว่าอ่ะโอเคลากกลับขึ้นไปนะครับก็ปั๊มขึ้นไปข้างบนนะครับ ทีนี้มันดันไม่ผ่านแนวต้าน สี่สิบสองจุดแปด ตรงนี้นะครับก็อาจจะมีลงมาพักฐานชั่วคราวแล้วก็ เป็นไปได้ว่าคงต้องรอเบรกแนวต้านใหม่โซนนี้นะครับเบรกแนวต้านใหม่ อ่ะ ถ้าเบรกไม่ได้ก็อาจจะไหลลงต่อลงมาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ BTC Dominance ดังนั้นตอนนี้เนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่มันร่วงลงมาแล้วก็อาจจะมารอที่แนวรับโซนนี้นะ สี่สิบสอง จุดสี่สี่ ถึง สี่สิบสองจุดหก โซนนี้จะเป็นแนวรับของ BTC Dominance นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของราคา BTC ตอนนี้บ้างนะครับ อ่ะ BTC ในภาพรวมใหญ่เอาภาพรวมใหญ่ก่อนนะครับ ภาพรวมใหญ่ที่เราเห็นตอนนี้คืออะไรนะครับ คือมันลงมาเรื่อยๆขึ้นมาลงมาใหม่ ลงมาที่โซนจุดกลับตัวแรกคือ ศูนย์จุดหกเก้า โซนนี้ นะครับราคาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ สามสิบหก กว่าๆนะครับแต่ว่าอ่ะพอเริ่มยืนไหวปิดแท่งนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าเปิดสัญญาณเขียวเต็มแท่งขนาดนี้มีโอกาสที่จะ break trend ขาลงได้นะครับ เทรนขาลงตอนนี้ก็คือจุดที่กำลังชนอยู่ในปัจจุบันนะครับ อ่ะตอนนี้มันทำเหมือนคล้ายๆ falling wedge นะครับก็มีขึ้นมาทดสอบแนวต้าน สามแปดสามร้อย นะครับแต่ว่ายังไม่ผ่านนะครับ ก็ยังต้องออกไปยืนให้ไหวก่อนแล้วกันถึงจะไปต่อได้นะครับสัญญาณกลับตัวตรงนี้ก็จริงๆมันเกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแท่งนี้ที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้มันปั๊มขึ้นมาเนอะ พอปั๊มขึ้นมาเสร็จอ้าวไม่ผ่านแนวต้านลงมาใหม่ ตรงนี้ลงมาใหม่เสร็จขึ้นมาเจอแนวต้านอีกแล้วจะผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านก็ยังมีโอกาสที่ BTC เนี่ย จะยังไหลลงต่อได้นะเพราะแนวรับต่อไปจะอยู่ที่โซน สามห้าหกแปดศูนย์ ตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าตราบใดที่ยังยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงนี้ไม่ได้นะครับที่ราคาประมาณ สามแปดห้าร้อย กว่าๆเนี่ยนะครับ แล้วก็แนวต้านขาลงตรงนี้นะครับที่ประมาณ สามแปดสามร้อย กว่าๆนะครับ ก็คือ สามแปดสามร้อย ถึง สามแปดห้าร้อย เนี่ยนะครับ จะเป็นแนวต้านสำคัญของ BTC ดังนั้นควรกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้ายืนเหนือตรงนี้ก็คือ break trend ขาลงมานะครับ พอ break trend ขาลงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพุ่งกลับขึ้นมาที่แนวต้านด้านบนโซน สี่หมื่น นะครับ ดังนั้น แนวต้านสำคัญตอนนี้ที่เห็นก็คือมีบริเวณ โซนนี้นะครับ จนถึงโซนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นของมัน ถ้ามันสามารถกลับมา เหนือ สี่หมื่นสองพัน ตรงนี้ได้นะครับ ก็ มีโอกาสไปต่อแล้วกันนะครับ อ่ะดังนั้นเราก็ต้องคอยเฝ้าดูแล้วกัน เพราะว่า ในตอนนี้ดูแล้ว โอกาส ขึ้นมันมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่กับสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะบีบรัดของอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าสงครามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว inflation ที่เขากำลังจะปรับดอกเบี้ยขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว ข่าวต่างๆนะ เมื่อกี้ก็เห็นมีจีนก็เริ่มจะมีงอแงกันมาหน่อยแล้วนะครับ จีนก็เริ่มงอแงนะครับ เออ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้อง อ่า ระมัดระวังในการเทรดแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้ามองจากในภาพรวมตอนนี้มองว่ามันอยากไปต่อนะ แต่ก็ไม่รู้มันจะโดนทุบลงมาเมื่อไหร่นะครับ ในภาพรวม สี่ ชั่วโมงเนี่ยปิดแท่งเขียวก็ยังค่อนข้างเป็นแท่งที่ มีแรงดันเข้ามาอยู่ แต่ว่าก็มีไหลๆลงมาบ้างนะครับ เออ แท่ง day เนี่ยเป็นแท่งกลับตัวชัดเจนนะครับ แท่งนี้ ปกติถ้าเปิดแท่งแบบนี้มาเนี่ย มักจะไม่ค่อยอยากลงนะ เออ อยากขึ้นมากกว่า มีสัญญาณกลับตัวตรงนี้เป็นไส้เทียนค่อนข้างสูงขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับ ว่าจะลงหรือไม่ลงตรงนี้นะครับ อ่ะ แท่ง week นะครับ ก็ เริ่มมีสัญญาณนะครับ ที่ไม่อยากลงต่อนะ มีเปิดสัญญาณแท่งกลับขึ้นมาบ้างนะครับ ดังนั้นตอนนี้อยากจะให้มันเปิดขึ้นมาแล้วกลับเป็นแท่งสีเขียวแล้วกัน ถ้ามันเปิดเป็นแท่งสีเขียวขึ้นมาก็ มีลุ้นว่ามีโอกาสที่จะปั๊มกลับขึ้นไปนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเรามาดูจาก week นะครับ มันยังพอรับเอาไว้อยู่ได้ที่โซนนี้นะครับ ที่เป็นเส้นอ่า อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะครับ ที่มารับตูดเอาไว้นะครับ กราฟมันนะครับ กราฟมันเราจะเห็นว่ามีเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ มารับเอาไว้อยู่นะครับ ดังนั้นถ้าหลุดจากเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อันนี้นะครับ ที่ราคา สามเจ็ดสี่ร้อย นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อาจจะลงได้ยาวๆเลยก็ได้นะครับ เออ อันนี้ก็ต้องระวังไว้หน่อย เพราะว่า กราฟมันยังลงได้อีกสองช่อง กราฟ week ลงได้อีกหนึ่งช่องนะครับ มันก็เป็นสัญญาณว่ายังมีโอกาสที่ตลาดเนี่ย จะยังมีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับนะครับ สามห้าหกแปดศูนย์ หรือจะลงมาที่ low เดิมเลยก็ได้นะ ถ้าตลาดมัน ยัง panic sell กันอยู่นะครับ คนก็ ไม่รู้จะ panic กันทำไมนะครับเออ ก็ทีนี้แต่ก็อย่างว่าถ้าเกิดสงครามมาดิจิตอลมันก็ไม่คงมันจะไม่ได้ใช้นะครับเออ ทองคำจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ คนจะคิดว่ามันแข็งแรงนะครับก็ อ่า ก็มีการปั่นราคาขึ้นลงกันไปนะครับ อ่ะ ทีนี้ อ่าในส่วนของ ตัวภาพรวมนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่ามันทำ falling wedge อยู่ falling wedge อันใหม่นะครับหรือเราจะดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่า จะเรียกว่าเป็นเทรนขาลงอันใหม่ก็ได้นะอันนี้เป็นเทรนขาลงใหม่นะครับ ก็ยังยืนอยู่เหนือเส้นเทรน อ่าเขาเรียกว่าเส้นปะสีฟ้าตรงกลางนะ ยังมีแนวรับตรงนี้รับเอาไว้อยู่นะครับที่โซนราคาประมาณเนี้ยนะครับ สาม หมื่นแปดพัน โดยประมาณเอ้ยไม่ใช่สิ เนี่ย สามหมื่นหกพันสามร้อย นะครับตรงนี้ก็ถือเป็นแนวรับเส้นฟ้าที่สำคัญมากพอถ้าหลุดเทรนตรงนี้ลงมาเนี่ยมีโอกาสลงมาข้างล่างสุดตรงนี้ก็คือ สองหมื่นแปดพัน ได้เลยนะครับตรงนี้ถือเป็นสัญญาณอันตรายถ้าหลุดลงมานะครับ อ่ะมองจากจุดกลับตัวนะครับก็ ตรงนี้เป็นจุดกลับตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก กับ ศูนย์จุดหกเก้า เนี่ยนะครับถ้าหลุดตรงนี้ลงมาก็ไม่สวยแล้วนะครับดังนั้นก็ต้องระวังไว้หน่อยแต่ถ้าเกิดสามารถเบรกกลับขึ้นไปบนแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ ขึ้นมายืนเหนือ สี่หมื่นหกพัน ได้ไปต่อยาวๆนะครับ อ่ะตรงนี้ต้องมารอลุ้นกันดูอีกทีแล้วกันนะครับว่า มันจะเมื่อไหร่มันจะจบนะครับ โอเค ก็ ยังไงตอนนี้นะครับก็ ถ้าดูจากเหรียญเนี่ยที่น่าเล่นนะ ถ้าดูจากเหรียญที่น่าเล่นตอนนี้ เออเหรียญไหนที่มันลงเยอะๆนะครับลงเยอะๆเราก็ไปลองดูเสี่ยงวัดดวงเข้าไปดูแล้วกันนะครับตรงนี้เรามาดูเนี่ยกราฟ week นะครับกราฟ month นะครับ ตัวไหนเนี่ยที่ลงไปเยอะๆแล้วเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปเล่นมันนะเออทั้ง year ทั้ง month นี่เละเทะนะครับเละเทะ เออแต่ถ้าดูอ่ะ Solana นี่อ่ะโอเค สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Terra เนี่ยลงไปทั้งเดือนนี้ลงไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ แวค เนี่ยเด้งกลับมา สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ดูตัวที่มีกำลังที่มันอ่าสามารถเด้งกลับมาได้ก่อนละกันนะครับตัวไหนที่ลงไปเยอะมากๆแล้ว ก็ วัดดวงเสี่ยงเข้าไปเก็บก็ได้นะอย่างอะตอมอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ที ที อันนี้บวก เดือนนี้ยังบวกอยู่นะยังยังถือว่าโอเคอยู่นะ เออ เนียนี่ลงไปยี่สิบสองนะแต่ว่าอาจจะยังเป็นขาลงที่ยังไม่จบนะครับ เออ Bitcoin Cash โอ้บวกทั้ง สองเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากเชื่อนะครับ เออ มาแนนี่ยังบวกอยู่นะ เออดังนั้นมาแนเท่าที่ดูตอนนี้มาแน ผมว่ามันแข็งกว่าแซนนะดูดิบวกยี่สิบเจ็ดแต่แซนนี่ อ่า บวกอยู่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับดังนั้นอาจจะเรียกว่าอ่ะถ้ามันบวกไม่เยอะอาจจะเข้าแซนเสี่ยงดูก็ได้นะครับเพราะว่ามันลงไปค่อนข้างเยอะนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เดือนนี้ลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ตรงนี้อาจจะมองว่าอ่ะโอเค Sand ลงไปค่อนข้างเยอะอาจจะ ลองเข้าเก็บหน่อยก็ได้นะครับ เพราะยังไงผมมองว่า Sand มานาไม่น่าตาย นะครับ เอรอนเนี่ยลง ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ เออ เคลนี่สู้ตายมากเลยไม่ยอมลงนะครับ หรือจะบอกว่ามันไม่มีไม่ค่อยมีใครรู้จักก็ได้ หรือไม่ค่อยมี อ่าไม่ค่อยมีใครเล่นมันมันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ลงเยอะก็ได้นะครับ เออก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ยังไงนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับว่าตลาดตอนนี้จะสามารถเบรกแนวต้านออกไปต่อได้ไหมนะครับ ถ้ามันยืนแบบ สามหมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะครับเออยืนเหนือ สามหมื่นแปดพัน ขึ้นไป แล้วก็ไปยืนอ่าแถว สามสิบเก้า ได้อันนี้ happy แล้วนะครับเออกลับไปยืนเหนือ สามสิบเก้า ได้ happy นะครับ แต่ว่าก็คือตรงนี้มันอาจจะมีการ retest แนวต้านของ Fibo ตามจุดต่างๆไปก่อนนะครับ ถ้ามันยืนไหวเริ่มมีสัญญาณกับตัวมีแท่งสวยๆนะครับ เบรกแนวต้านขาลงได้เนี่ยตรงนี้นะครับ เบรกแนวต้านขาลงได้เมื่อไหร่เนี่ยก็ขึ้นต่อ แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้ยังมีโอกาสที่จะ sideway down ลงได้เรื่อยๆนะครับ ยังไหลได้เรื่อยๆ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ก็ ยังไงวันนี้ก็ หากใครชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือกดกระดิ่งติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ